เอารับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์นี่ อ่ะ คุย ฮัลโหล
ดู
แม่ติ๊กเรียกดิ
ดู
แม่ติ๊ก เอาเร็วๆสิ คุย ฮัลโหลฮัลโหลเร็ว
ดู
แม่ติ๊ก
ดู
รู้ เรียกแม่ดิ
แม่
ติ๊ก
ติ
ทำอะไรอยู่
จับ
แม่ติ๊กทำอะไร
ไป
ทำอะไรครับ
จับ ดู
โทรหาใคร
ดู
โทรหาใคร
ดู
โทรหายายตึงหรือแม่ติ๊ก
หาแม่ติ๊ก
แม่ติ๊ก โทรติดไหม
ติด
ไม่ติดโทรศัพท์เป็นไร พังเหรอ
ติด
พังแล้ว โทรใหม่โทรใหม่
ดู
ดู
พอแล้วมั้ง
โทรอีก
ดู
ไม่ติดเหรอ แบตหมดบอก
จับ
แบตหมด พูดหายไงพูดดิ
ไง
หายไง
เราดูพอแล้ว
หายไง
เดี๋ยวความ